สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟนะครับผมวันนี้เนาะก็เป็นวันอังคารนะครับผมวันอังคารที่สี่นะครับเดือนสิบหกห้านะครับอันนี้เป็นบทวิเคราะห์กราฟใน YouTube เนาะโอเคนะครับ อ่า เมื่อวานกราฟขึ้นมาสวยเลยนะครับอันดับแรกครับเรามาดูในส่วนของตัว time frame day ก่อนนะครับว่าเป็นในลักษณะยังไงนะครับ Day นะครับจบด้วยแท่งเขียวแบบนี้นะครับเป็นการบ่งบอกว่ากราฟนั้นเป็นการเสริมแรง buy อย่างที่พี่หมีบอกในห้องวิเคราะห์กราฟเมื่อวันอาทิตย์นะครับว่า pin ตัวนี้นะครับ pin sell ตัวนี้นะครับเรามองอีกแบบหนึ่งครับว่าเขาขึ้นมาติดในส่วนของกลุ่มแนวต้านนะครับและเขากลับลงมาพักตัวเฉยๆนะครับกลุ่มแนวต้านและเขากลับลงมาพักตัวเฉยๆซึ่งถ้ามองการขึ้นไปคราวนี้นะครับมันเป็นการพักตัวของ time frame ใหญ่เนาะนะครับเป็นการพักตัวของ time frame month อย่างเงี้ยนะครับเพราะเราเพิ่งเปลี่ยนแท่งมันใหม่นะครับซึ่งการขึ้นมานะครับจุดที่เราจะเฝ้าระวังดูโซนบริเวณตรงนี้ครับอ่าเป็นการ sideway นะครับของ time frame day นะครับบริเวณหนึ่งเจ็ดสามสอง นะครับหนึ่งเจ็ดสามสองนะครับหนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เจ็ด นะครับโซนบริเวณตรงนี้เป็นกรอบแนวรับแนวต้านที่แข็งแรงนะครับเป็นกรอบแนวรับแนวต้านที่แข็งแรงนะครับโอเคเราเห็นแล้วครับว่า day มีแรง buy นะครับถ้าเขาจะขึ้นต่อเดี๋ยวเรามามองกันครับว่าจุดเข้า buy ที่ได้เปรียบอยู่ตรงไหนแต่ถ้าเขาขึ้นไม่ผ่านจุดไหนนะครับจะเป็นจุดที่เราใช้มองในส่วนของการรอเล่นหน้า sell ในส่วนของตัว time frame week นะครับตาม time frame week time frame month เนาะนะครับถัดมาครับมาดูในส่วนของตัว time frame เอช สี่ ครับ เอช สี่ จบแบบนี้ครับ อ่าจบแท่งแบบนี้นะครับ เอช สี่ จบแท่งแบบนี้นะครับเป็นในลักษณะของ pin buy นะครับเป็น pin buy แต่เป็น pin buy ที่อะไรครับที่เกิดใต้แนวต้านนะครับหนึ่งเจ็ดศูนย์หก หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด อ่า หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดเนี่ยเป็นแนวต้านที่แข็งแรงลองมองดูครับว่าเขาจะสามารถยืนเหนือได้ไหมนะครับถ้าเขายืนเหนือหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดขึ้นมาได้ครับเรามองหน้า buy ต่อจุด ที พี คือหนึ่งเจ็ดสามสอง นะครับหนึ่งเจ็ดสามสอง นะครับหนึ่งเจ็ดสามสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้านะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้านะครับอันนี้คือ ที พี ขา buy วันนี้นะครับถามว่าทำไมให้มองผ่านตรงนี้สังเกตตรงนี้ครับมันมีกลุ่ม sideway ของ time frame เอช สี่ อยู่เป็นจุดที่เรามองกันว่าถ้าเขาจะ break ขา sell เขาควรจะทะลุตรงนี้ลงมาได้จำได้ไหมครับวันนั้นนะครับเช่นเดียวกันครับเมื่อถ้าเขาจะ break ขา buy ขึ้นไปได้เขาต้องยืนเหนือบริเวณโซนตรงนี้ให้ได้ นะครับเขาถึงจะกลับขึ้นไปเป็นขา buy ได้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาวางแผนการเทรดกันเราไปดูทุก time frame ให้ครบก่อนถัดมาครับในส่วนของตัว time frame เอช หนึ่ง ครับแน่นอนครับว่า day sideway เอ่อ เอช สี่ sideway นะครับ เอช หนึ่ง ก็ sideway ตามนะครับ เอช หนึ่ง ก็ยังไม่ผ่านนะครับยังคง sideway บริเวณตรงนี้รอดูโซนบริเวณตรงนี้ครับจะเป็นรับย่อยหรือเปล่า นะครับ จะเป็นรับย่อยหรือเปล่านะครับ อาร์ เอส ไอ ก็เริ่มกดสัญญาณลงแล้วนะครับ กดสัญญาณลงแล้ว แต่ไม่ใช่ว่าเขาจะอะไรครับ เขาจะลงนะ เขาอาจจะเป็นการลงมาพักตัวและขึ้นต่อก็ได้นะครับ เวลาที่เราวางแผนการเทรดนะครับ ให้เรามองสองหน้าเสมอนะครับ ถ้ามันหลุดตรงไหนเราถึงจะ run trend ถ้าไม่ผ่านตรงไหนมันถึงจะเป็นการกลับตัวนะครับ อันนี้คือ trick วิธีการมองนะครับสำหรับการวางแผนการเทรดของพี่หมี คราวนี้ครับเรามาดูแผนการเทรดครับ โอเค Day นะครับ มีการลักษณะของการเสริมแรง buy นะครับ จุดที่เราจะเฝ้าระวังของ time frame อ่า เอช สี่ ครับ คือโซนบริเวณตรงนี้ครับ สองโซนนี้นะครับ โซนบริเวณ หนึ่งเจ็ดสามสอง นะครับ หนึ่งเจ็ดสามสอง กับ หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด นะครับ หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด นะครับ คือจุด ที พี ขา buy ที่เขาจะขึ้นมาได้นะครับ ที พี ขา buy ที่เขาจะขึ้นมาได้เนาะนะครับ แต่ตอนนี้กราฟติดต้านครับ ถ้าเขาไม่ผ่าน เขามีโอกาสอะไรครับ เขามีโอกาสทำ พี เอ sell ลงมาพักตัวนะครับ จุดที่เขาจะลงมาพักครับ คือบริเวณโซนตรงนี้ครับ หนึ่งหกแปดเก้า หนึ่งหกแปดสอง นะครับ ถ้าเขาลงมาพักตัวเสร็จนะครับ และเขาเกิด พี เอ buy ในช่วงตลาดยุโรป หรือตลาดอเมริกาก็ตามนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดเข้า buy ที่ได้เปรียบนะครับ จุดเข้า buy ที่ได้เปรียบนะครับ เราสามารถรอ พี เอ เกิดขึ้นแล้วเรา buy กลับขึ้นไปได้ครับ buy กลับขึ้นไปมอง ที พี ตรงไหนครับ มอง ที พี บริเวณนี้ครับ อ่า หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด นะครับ หนึ่งเจ็ดสามสอง ถ้าเขาขึ้นมาแล้วนะครับ เขาขึ้นมาแล้วไม่ผ่านนะครับ เอ็ม สามสิบ นะครับ เกิดเป็น pin sell นะครับ เอ็ม สามสิบ เกิดเป็น pin sell นะครับ เราสามารถใช้จุดตรงนี้นะครับ เป็นจุดเข้าออเดอร์ขา sell ได้นะครับ ใช้ออเดอร์ขา sell ได้นะครับ เป็นจุดเข้าออเดอร์ขา sell ได้ รอให้เขาเกิดนะครับ รอให้เขาเกิด pin sell นะครับ ใช้เป็นจุดเข้าออเดอร์ขา sell ได้นะครับ จุดตรงนี้นะครับ ที พี ที่มองนะครับ ที พี ที่มองที่กราฟจะลงมานะครับ แต่ถ้าเขาเกิดเป็น พี เอ sell เสร็จ สมมุตินะครับ เขาลงมาเสร็จนะครับ เขาลงมาตรงนี้เสร็จ เขาเป็น พี เอ sell ต่อนะครับ ถ้าเขาเป็น พี เอ sell ต่อนะครับ จุดที่เรามองครับ เข้า sell ได้เปรียบคือบริเวณตรงนี้ครับ อ่า จุดที่เข้า sell ได้เปรียบนะครับ อันนี้คือจุด ที พี นะครับ อันนี้คือจุด ที พี ขา sell นะครับ ที่เรามองกันนะนะครับ วันนี้พี่หมีมองกราฟได้สองหน้านะครับ มองกราฟได้สองหน้าอยู่นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าสองแท่งนี้ครับ อ่า จะเป็น พี เอ อะไรนะครับ พี เอ อะไรนะครับ ในกรณีลงมาทดสอบ อ่า ในกรณีลงมาทดสอบนะครับ อ่า แผนการเทรดประมาณนี้เลยนะครับ แผนการเทรดประมาณนี้เลย ง่ายมากเลยนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ สบายสบายเลยนะครับ การเทรดวันนี้ไม่ได้ไม่ได้ยากมากนะครับผม เรารอแค่รอในจุดชัดๆแค่นั้นเองนะครับ ใครจะรอเล่นหน้า buy ก็เล่นหน้า buy ครับ ใครจะรอหน้า sell ก็เล่นหน้า sell นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตารางข่าวกันครับ ว่าตารางข่าวมันคืออะไรนะครับ วันนี้ตารางข่าวที่สำคัญครับ จุดตารางข่าวที่สำคัญวันนี้นะครับ มีตอนสี่โมงเย็นนะครับ สี่โมงเย็นนะครับ สามทุ่มนะครับ แล้วก็ตอนสี่ทุ่มนะครับ อันนี้คือตารางข่าวหลักๆวันนี้ โอเคครับทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนครับ สวัสดีครับทุกคน